โอ๊ย
เออ
ไม่ไหวแล้วกลัว
ลุก
เร็วๆไปทำลายไหลรถไปได้แล้ว
เออ เออ
ไปเลยไปเลย
ไปแล้วนะลูกไปแล้วนะลูก
เฮ้ยระวังระวังหัวระวังหัวเขาหน่อย
ไอ้กวางกวาง
นกอะเดี๋ยวกระจกหนีบมัน
เออลูก
อืม
น้ำมันมันจะชอบอ่ะ มันไม่ค่อยได้กินหรอกมันอ่ะ
อืม
เฮ้ยมันอยู่ข้างในไอ้ไอ้ตัวนั้นตูดโด่งเลยทำอะไรวะ
มาใหญ่แล้ว
อ๋อมันมีมันมีตัวเล็กอยู่ข้างใน
เปิดแค่นี้พอว่ะไม่ต้องเปิดหมดหรอก เสียว เอาเอา
เห็นไหม
อืม
โอ้มาแล้วมาแล้ว ไอหมูมาแล้วเจมเจมหมู
ไหนไหน
นี่นี่ไอหมู วิ่งพุงปุ้ยอยู่เลย
เอาลูก
ตัวตัวผอมตัวเล็ก
อืม
เอาลูก
หมูอ่ะหมูอ่ะ
อ่าไปเลยเอาลูกระวังพี่ระวังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลื่อน
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ไอ้อันมันแส
โอ้เอาลูก
โอ้
เออ
<laughs>
ย
อ่าตัวผอมตัวผอม
เอาลูก
หมูตัวเล็ก
หมู
อืม ตรงนี้ได้กินเยอะแล้วมั้งเนี่ย
ได้กินทั้งวันตัวนี้
ข้างในในอ่ะจะไม่ค่อยได้
เออให้ให้ตรงนี้เยอะไง
เหมือนเที่ยวซาฟารีเลยว่ะ
เออ
หมู
อุ้ยอะไรลูก
<laughs> ร่วงนะ
โอ้ยลงคนรถกระจกลงไปหน่อยก็ได้
กลัว
ไหนให้อันดิ
กลัว กลัว
เอามาให้พ่ออันดิ
ให้ไปเลย
ไหนฝั่งนู้นนะ
นะลูก อืม
เนี่ยชอบ เอาลูกเอา เร็ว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 ไปเร็วเร็ว
นะลูก
ไอ้ยมาแล้วนั้น
เอาลูกอ่ะ ไม่ใช่ไปโยนใส่กระบะเขาเลย
โอ้
นี่หมูหมูหมูอุด
เอาลูกอ่ะ
เอ้ย
อ่ะ
เอาไม่ชอบอีกเอา
ตัวนี้เขากินแล้วเขาก็ไม่เอาอีก
เฮ้ย
ว้ายตกใจอะลูก
ว่ะ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ไอ้หมูครับครับเขาเขาวโพดมา
แครอทไม่เอาเว้ย
แบบ
กวางกวางเราไม่ค่อยมา
กวางไม่ค่อยกิน
ไก่ยานใช่ลูก
มาแล้วมาแล้วกวางมาแล้ว รอมันมา
เออเออ
กวางก็นอนอยู่
อืม
ชอบมันอ่ะ